พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หนึ่ง ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
ฟังนิทานเรื่อง พ่อค้าเกลือกับโคต่าง พ่อค้าจูงโคบรรทุกเกลือไปขาย ขณะเดินผ่านลำธาร โคพลัดตกลงไปในแอ่งน้ำ พ่อค้าต้องใช้เวลานานกว่าจะช่วยโคขึ้นมาได้ เกลือก็ละลายหมด ทำให้โครู้สึกสบายไม่ต้องแบกของหนัก ต่อมาทุกครั้งที่โคแบกเกลือผ่านแอ่งน้ำ มันจะแกล้งลงนอนแช่น้ำ ปล่อยให้เกลือละลาย พ่อค้ารู้ว่าโคแกล้ง ครั้งต่อมาจึงให้โคบรรทุกนุ่น เมื่อถึงแอ่งน้ำโคแกล้งนอนแช่น้ำ ไม่ช้านุ่นเปียกน้ำเริ่มมีน้ำหนักมากขึ้น โคต้องทำงานหนัก ตั้งแต่นั้นมามันไม่กล้านอนแช่น้ำอีกเลย
นักเรียนมาตอบคำถามจากนิทานเรื่องพ่อค้าเกลือกับโคต่างกันนะครับ ข้อหนึ่ง เจ้าของโคมีอาชีพอะไร คำตอบคือ ขายเกลือ ข้อสอง โครู้สึกอย่างไรเมื่อต้องบรรทุกเกลือ คำตอบคือ หนัก ข้อสาม เมื่อเกลือแช่น้ำนานๆ จะเป็นอย่างไร คำตอบคือ เกลือละลาย ข้อสี่ พ่อค้าเกลือทำอย่างไรกับโค เพื่อไม่ให้มันแกล้งนอนแช่น้ำเวลาบรรทุกเกลืออีก คำตอบคือ ให้โคบรรทุกนุ่น เมื่อโคลงนอนแช่น้ำ นุ่นก็หนักนะครับ นักเรียนสังเกตคำสระเอือ จากนิทานที่ได้ฟังกันนะครับ ว่ามีคำใดบ้างที่ผสมสระเอือ คำสระเอือที่พบจากนิทานนะครับ ได้แก่ เกลือ เมื่อ นะครับ
ความรู้เรื่องสระเอือ สระเอือเป็นสระเสียงยาว สระเอือประกอบด้วย สระเอ สระอือ และตัวออ่าง สระเอ เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น สระอือ เขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้น ออ่าง เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น เช่น รอเอือ เรือนะครับ บางคำมีพยัญชนะต้นสองตัว เช่น หอนอ เอือ เหนือนะครับ พยัญชนะที่อยู่ข้างหลังตัวออ่างเรียกว่าตัวสะกด เช่น ผอ เอือ กอ เผือก บางคำมีพยัญชนะต้นสองตัว และมีตัวสะกดด้วย เช่น หอ ลอ เอือ กอ เหลือกนะครับ มาฝึกอ่านสะกดคำสระเอือกันนะครับ เจือสะกดว่า จอ เอือ เจือ เชื้อสะกดว่า ชอ เอือ เชื้อ ไม่โท เชื้อ เผือกสะกดว่า ผอ เอือ กอ เผือก เกลือสะกดว่า กอ ลอ เอือ เกลือ เหยื่อสะกดว่า หอ ยอ เอือ เหยื่อ ไม้เอก เหยื่อ เหลืองสะกดว่า หอ ลอ เอือ งอ เหลืองนะครับ
นักเรียนมาฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันกันนะครับ เชื่อ เมื่อ เพื่อ เบื่อ เกื้อ เลือด เดือน เลือก เปื่อย เชื่อง เหลือ เหงื่อ เหลือง เหมือน เปลือก เล่าเรื่อง เชื่องช้า บ้านเรือน เพื่อนรัก เครื่องเตือนใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เลือกเที่ยวเมืองไทย